บ้านน็อคดาวน์เพื่อคนรุ่นใหม่ค่ะ เริ่มต้นชีวิตสร้างบ้านหลังนี้ได้ที่ 190,000 บาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นของการสร้างบ้านน็อคดาวน์ด้วยวัสดุคุณภาพนะคะ หลังคาตัวนี้ค่ะ เราจะใช้แผ่น Smart Roof เนี่ยค่ะ มุงให้ลูกค้านะคะ ที่มีความหนาถึง 2 มิลนะคะ กันความร้อนได้ดีนะคะ และเวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะไม่ดังเลยค่ะ การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องการเลือกวัสดุและการใช้ชีวิตนะคะ สามารถเป็นทั้งบ้านแล้วก็ออฟฟิศได้เลย จริงๆแล้วยุคนี้ค่ะ เราต้องใช้ประโยชน์จากบ้านให้คุ้มค่านะคะ ด้วยวัสดุคุณภาพแบบนี้ค่ะ สามารถติดต่อเราได้ค่ะ และเริ่มต้นสร้างบ้านหลังนี้ได้ที่ 190,000 บาท ติดต่อเลยค่ะ